พระมา จะโลกา ธิปติ สัมปติ กา อัญชลีอัน ทิวรังอายาจาทา สันติทสันตา ปาราชกสา ติกา เทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัสสัง กราบนิมนต์เจ้าค่ะ
นะ โอเค นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อัปปมาเทนะมะคะวาเทวานังเศรษฐตังคโต อัปปมาทังปสังสันติปะมาโทคระหิโตสทาติ บัดนี้ จะได้แสดงพระเทศนาเรื่องพรรณนาหลักธรรมคำสอน ในนิทานธรรมบทว่าด้วยเรื่อง ธรรมที่ทำให้เกิดเป็นท้าวสักกะ อันได้แก่ วัตบท7ประการเพื่อเป็นเครื่องสดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและ ปสาทะความเลื่อมใส ของท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ให้เจริญงอกงามก้าวหน้าในทางแห่งพระศาสดาของสมเด็จพระบรมศาสดา ผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายตามสมควรแก่เวลาสืบต่อไป ดำเนินความว่า มีเจ้าฤชวี เจ้าฤชวีพระนามว่ามหาลิอยู่ในเมืองเวสาลี พระองค์ทรงสดับตรัสพระธรรมเทศนาในเรื่อง สักกปัญหาสูตรของพระพุทธเจ้า แล้วทรงมีความสงสัย จึงเข้าไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้วทูลถามพระองค์ รู้จักท้าวสักกะหรือไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า มหาลิ อาตมาภาพรู้จักท้าวสักกะและธรรมที่ทำให้เป็นท้าวสักกะด้วย แล้วพระองค์จึงตรัสวัตบท7ประการ อันเป็นธรรมที่ทำให้บุคคลเป็นท้าวสักกะ มีดังต่อไปนี้ 1. พึงเป็นผู้เลี้ยงมารดาบิดาตลอดชีวิต 2. ประพฤติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลเป็นนิจตลอดชีวิต 3. จะพูดจาอ่อนหวานและอ่อนโยนตลอดชีวิต 4. จะไม่พูดส่อเสียดต่อผู้อื่นตลอดชีวิต 5. จะต้องมีจิตปราศจากมลทินคือความตระหนี่ มีการงานสะอาด ยินดีในการเสียสละ ในการจำแนกแจกจ่ายทาน อยู่ครองเรือนตลอดชีวิต 6. จะกล่าวแต่คำสัตย์ตลอดชีวิต และ 7. จะเป็นผู้ไม่โกรธตลอดชีวิต แล้วจึงตรัสว่าวัตบท7ประการนี้ท้าวสักกะทรงบำเพ็ญมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นเมฆมานพในอดีตชาติ แล้วพระองค์จึงตรัสโดยพิสดารว่า ในกาลล่วงมาแล้วช้านาน มีมานพชื่อมะคะอาศัยอยู่ในบ้านอจลคาม ในแคว้นมคธถือเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ทุกอย่าง พอไปถึงสถานที่ใดๆ ซึ่งเห็นว่าพอจะทำให้เป็นที่พักอาศัยแก่คนอื่นได้ ต้องลงมือทำทันที พอลงมือทำเสร็จแล้ว คนอื่นมาเห็นก็แบ่งเอาของแกไป แกน่าจะโกรธต่อเขาคนนั้น แต่แล้วมัคคมานพผู้นี้หาได้แสดงอาการโกรธขึ้นมาแม้แต่น้อยไม่ ยินดีสละให้ แล้วตนเองก็ไปทำสถานที่อื่นต่อไป แกตั้งใจทำอยู่อย่างนี้เป็นเวลาหลายวัน เมื่อบุรุษคนหนึ่งเดินผ่านมาเห็น ก็รู้สึกสงสัยในการกระทำของเขาครั้งนี้ จึงตรัสเข้าไปถามว่าเพื่อนนั่นแกทำอะไร มานพรีบตอบอย่างไม่ได้คิดว่า ถากถางทางไปสู่สวรรค์ บุรุษนั้นได้ยินเพียงคำว่าสวรรค์เท่านั้น ก็มีจิตเลื่อมใส ขอเข้าร่วมทำงานชิ้นนี้ต่อไป ผลสุดท้าย มานพนี้ได้เพื่อนร่วมงานถึง33คน เพื่อนเหล่านั้นต่างคนต่างก็ตั้งใจทำงานอย่างขยันขันแข็ง เพราะมุ่งที่จะไปสู่สวรรค์กันทั้งนั้น ครั้นต่อมาวันหนึ่ง มานพเหล่านั้น ได้พร้อมใจกันทำงานอยู่ณที่แห่งหนึ่ง ใกล้บ้าน อัจจลคาม ผู้ใหญ่บ้านซักไม่พอใจ และไม่เห็นด้วยในการกระทำของมานพเหล่านั้น จึงได้จับมานพทั้งหมดไปเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาจึงใช้ให้ราชบุรุษนำช้างไปเหยียบพวกมานพเหล่านั้น แต่แล้ว ช้างหาได้เข้าใกล้มานพพวกนั้นไม่ เพราะอาศัยอานุภาพแห่งเมตตาของมานพเหล่านั้น ถึงแม้จะใช้ความพยายามสักแค่ไหนและโดยวิธีใด ช้างก็หาได้เหยียบพวกมานพเหล่านั้นไม่ ด้วยความคับแค้นใจ ผู้ใหญ่บ้าน ก็ได้นำเอาข้อความนั้นมากราบทูลแก่พระราชา ท้าวเธอก็รับคำสั่งให้เรียกพวกมานพเหล่านั้น ให้มาเข้าเฝ้า ตรัสถามความเป็นไปนั้นทั้งหมด มัคคมานพ ผู้เป็นหัวหน้า จึงได้กราบทูลเรื่องที่เป็นมาแล้วทั้งหมดถวาย พระราชาทรงเลื่อมใส ในกิจการงานนั้น จึงทรงมอบช้างให้หนึ่งเชือก พร้อมข้าทาสบริวาร เมื่อเสร็จจากกิจนี้แล้ว เหล่ามานพ ก็ได้กราบทูลลาพระราชาไปปฏิบัติกิจ อันจะเป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนต่อไป วันหนึ่ง มานพเหล่านั้นได้ปรึกษากันที่จะสร้างศาลา ให้เป็นที่พักของผู้สัญจรไปไปมามา และให้เป็นประโยชน์แก่ผู้จะไปสู่ทิศานุทิศ เมื่อตกลงกันเป็นเอกฉันท์แล้ว ก็ได้ลงมือสร้างศาลาตามความประสงค์ของตน แต่ศาลาหลังนี้เป็นหลังใหญ่ ซึ่งจำเป็นต้องว่าจ้างให้นายช่างมาทำ พอนายช่าง สร้างศาลาจวนจะเสร็จแล้ว จึงได้ทักท้วงขึ้นว่าลืมทำช่อฟ้า พวกมนุษย์ตกใจในเสียงของเขา จึงรีบเข้ามาถามว่า เป็นไรไปหรือนายช่าง นายช่างจึงอธิบายให้มานพเข้าใจถึงความสำคัญของช่อฟ้า และในที่สุด ก็ใช้ให้พวกมานพไปหา มัคคมานพนั้นมีภรรยาอยู่4 คนคือ นางสุธรรมา นางสุนันทา นางสุจิตรา และนางสุชาดา ช่อฟ้านั้นไม่อาจจะหาจากที่อื่นได้ นอกจากภายในเรือนของนางสุธรรมา เพราะนางใช้ให้นายช่างทำเก็บไว้ก่อนแล้ว พวกมนุษย์จึงพร้อมใจกันไปเอามาจากเรือนของนางสุธรรมา เมื่อศาลาสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มีแต่ชื่อของนางสุธรรมาเท่านั้นที่ปรากฏ อาศัยผลกรรมที่ตนได้สร้างสะสมไว้ ครั้นตายแล้วมนุษย์เหล่านั้นได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมๆกันทั้ง33คน สำหรับมัคคมานพ บังเกิดเป็นเทพผู้ใหญ่ มัคคมานพบังเกิดเป็นเทพผู้ใหญ่กว่าใครทั้งปวง มีพระนามว่า ท้าวสักกะเทวราช ส่วนช้างก็ไปเกิดเป็นเทพบุตรมีนามว่าเอราวัณ
วางวันอยู่
สำหรับเป็นพาหนะของท้าวสักกะ
วางก่อน
ส่วนนางสุธรรมาภรรยาคนที่หนึ่ง อาศัยได้ร่วมสร้างช่อฟ้าเมื่อตายไปแล้วก็ได้ไปบังเกิดในชั้นสวรรค์ดาวดึงส์ เช่นกัน และศาลาก็ปรากฏขึ้น ไปเกิดแก่นางด้วยมีชื่อว่า ศาลาสุธรรมา ดังนั้น พอถึงวันธรรมสวนะ เทพเจ้าทั้งหลายจึงเอาสถานที่นั้นเป็นที่ฟังธรรม ฝ่ายนางสุนันทาภรรยาคนที่สอง คิดว่า ตนเองไม่ได้ทำอะไรให้เป็นบุญกุศลร่วมในศาลาหลังนี้เลย จึงได้จ้างคนให้มาขุดสระไว้ใกล้ๆ ศาลาหลังนี้ เผื่อว่ามีคนมาพักอาศัยก็จะได้ลงอาบน้ำให้สบายใจ เมื่อนางทำเสร็จแล้วก็ได้อุทิศให้เป็นส่วนกุศลเฉพาะตน อาศัยบุญกุศลมีประมาณเท่านี้ ครั้นนางตายแล้วก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ร่วมกับสามีของตน ส่วนสระน้ำนั้นก็ปรากฏบังเกิดขึ้นณที่นั้นเหมือนกัน ซึ่งมีชื่อเรียกว่า สะโบกขรณีศรีสุนันทา เป็นที่อาบน้ำและเล่นของพวกเทพเหล่าเทวดาทั้งหลาย ฝ่ายนางสุจิตราภรรยาคนที่สามคิดว่า นางสุธรรมาได้สร้างช่อฟ้า นางสุธรรมาได้สร้างสระน้ำ เราควรจะสร้างสวนดอกไม้ เมื่อคนมาพักศาลา จะได้ลงอาบน้ำ แล้วก็เข้าไปเที่ยวชมสวน เพื่อเลือกเก็บดอกไม้ต่างๆมาประดับ บุญก็จะเกิดแก่เรา จึงได้ไปว่าจ้างให้ช่างมาทำสวนดอกไม้ จนสำเร็จสมดังปรารถนา ครั้นตายไป นางก็ได้ไปบังเกิดร่วมกันกับสามีในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เหมือนกัน ส่วนสวนของนางก็ปรากฏบังเกิดณที่นั้นเหมือนกัน มีชื่อเรียกว่า สวนจิตรดาวัน เป็นสถานที่ตกแต่งประดับประดาของเหล่าเทพเจ้าทั้งหลาย ส่วนนางสุชาดาภรรยาคนที่สี่ไม่ได้ทำบุญอะไรไว้เลย ได้แต่คิดว่าบุญกุศลทุกอย่างสามีของเราทำแล้ว ก็เป็นเหมือนกับเราที่ได้ทำด้วย นางจึงเอาแต่แต่งเนื้อแต่งตัว โดยไม่ต้องทำอะไรไว้เลย ครั้นนางตายไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็นนางนกยางอยู่ที่ซอกเขาแห่งหนึ่ง ซึ่งรูปร่างหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่ เรื่องนี้ทำให้เดือดร้อนไปถึงท้าวสักกะผู้เป็นสามี ท้าวเธอจึงได้จำแลงแปลงกายไปหานางนกยางด้วยความเอ็นดู และได้ทรมานนางหลายอย่าง ให้นางอดอาหาร ให้นางรักษาศีลห้าเป็นต้น จนนางเที่ยวไปในภพน้อยภพใหญ่ จนในที่สุด ก็มาบังเกิดเป็นลูกสาวของอสูร ในภพอสูร เมื่อนางมีอายุ 15-16 แล้ว บิดา ก็จัดการให้มีการเลือกคู่ครองแก่นาง ในขณะนั้น ท้าวสักกะเทวราชก็ได้ปลอมแปลงเป็นอสูรแก่ ไปอยู่ท้ายๆของพวกอสูร พอลูกสาวอสูรเห็นได้ทีก็ทิ้งพวงมาลัยไปยังอสูรแก่ เมื่ออสูรแก่ได้โอกาส ก็รีบนำนางไปสู่ภพของตนทันที ทำให้อสูรหนุ่มทั้งหลายต้องผิดหวังไปตามๆกัน ผลสุดท้าย นางก็ได้ไปอยู่ในอ้อมกอดของสามีด้วยความสุขารมณ์ พร้อมด้วยศรีภรรยาทั้งสามคือ นางสุธรรมา นางสุนันทา นางสุจิตรา พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อแสดงเรื่องในอดีตชาติของท้าวสักกะจบ จึงทรงแสดงธรรมแก่เจ้าลิชวี พระนามว่ามหาลิ ว่า มัคคมานพปฏิบัติ อัปปมาทปฏิปทาอยู่อย่างนี้จึงถึงความเป็นใหญ่ และเสวยราชในเทวโลกทั้งสอง การบรรลุคุณธรรมอันวิเศษทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระแม้ทั้งหมด จะมิได้ก็เพราะอาศัยความไม่ประมาทนี้ สมดังพระคาถาที่สมเด็จพระบรมศาสดาตรัสไว้ ดังที่อาตมาภาพ ได้ยกขึ้นมาเป็นอนิขิตบท ณเบื้องต้นแล้วแปลใจความได้ว่า ท้าวมัคควะ ถึงความเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทพเจ้าทั้งหลายเพราะความไม่ประมาท บัณฑิตทั้งหลาย ย่อมสรรเสริญความไม่ประมาท แต่ท่านติเตียนความประมาททุกเมื่อ ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย อาตมาภาพได้ยกนิทานธรรมบทเรื่องท้าวสักการะนี้มาแสดง ก็เพื่อชี้แจงให้เห็นว่า ความขวนขวายในการบำเพ็ญประโยชน์สุขแก่ผู้อื่นโดยไม่เลือกชั้นวรรณะ และชาติภาษา แม้จะไม่พบความร่ำรวยเป็นเศรษฐีในปัจจุบันก็ตาม แต่นักปราชญ์ไม่ได้ประณามว่าประมาท หรือปล่อยชีวิตให้เป็นหมัน กับสรรเสริญว่าเป็นการเสริมสร้างความไม่ประมาทคือความไม่เลินเล่อเผลอสติ ไม่ปล่อยสติให้เป็นไปในอำนาจอธรรมความชั่ว แต่มีความรู้สึกสำนึกถึงโทษของความประมาท เพราะ ผู้ประมาทขาดความยั้งคิด ไม่ขวนขวายประกอบกิจอันเป็นผลดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรม ดังนั้น เขาผู้นี้จักถึงความเป็นผู้ประเสริฐกว่ามนุษย์ทั้งหลาย เพราะขวนขวายในการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ จึงทำให้สำเร็จสิ่งที่น่าปรารถนา โดยไม่ให้ชีวิตของตนสูญเปล่าจากประโยชน์ทั้งสองประการคือ ประโยชน์แก่ตนและคนอื่น ดังสุภาษิตที่ท่านกล่าวไว้ว่า อันชาวพุทธต้องมีความไม่ประมาท อีกสามารถอนุรักษ์จิตเสมอ ไม่ปล่อยใจเลื่อนลอย ฝอยละเมอ เที่ยวฟุ้งเฟ้อลุ่มหลง ดงกามา ในอวสานแห่งพระธรรมเทศนา อาตมาภาพ ขออ้างอิงอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลบุญราศีที่ทุกท่านได้บำเพ็ญเพียรมา จงเป็นพลานุภาพ อำนวยผลให้ท่านทุกคน ประสบความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งที่มุ่งมา่ปรารถนา อันเป็นไปโดยชอบธรรมทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลา จึงขอยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้